ช่วงนี้กลับมาติดตามสถานการณ์น้ำมันรั่วไหลนะครับที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มามีความคืบหน้ากันมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันจนกระทั่งมาถึงเมื่อวานนี้ท่ามกลางหลายฝ่ายที่มีความกังวลว่าเอ๊ะจุดนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่แล้วก็รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นเมื่อวานนี้เนี่ยจากการสำรวจเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าด้วยทิศทางลมอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานที่ท่องเที่ยวได้แต่ว่าทางต้นสังกัดทางบริษัทเองเขาก็ดำเนินการจัดการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดขนถ่ายน้ำมันของ เอส พี อาร์ ซี หรือว่าบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนครับ โดยอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยืนยันนะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการรั่วไหลที่ท่อน้ำมันใต้น้ำนะครับท่อน้ำมันใต้ทะเลซึ่งเมื่อดูจากทิศทางลมแล้วเนี่ยคราบน้ำมันไม่น่าจะลอยเข้าฝั่งและสถานการณ์ก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่ากับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เคยเกิดเหตุน้ำมันรั่วไหลออกมาแล้วมีคราบน้ำมันลอยเข้าไปที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดเพราะว่าปริมาณน้ำมันที่รั่วออกมาในครั้งนี้เนี่ยเปรียบเทียบกันเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อปี ห้าหก เนี่ยปริมาณน้อยกว่ามากครับ
ค่ะ
เกาะเสม็ดห่างจากฝั่งเนี่ยตั้ง ยี่สิบ กว่ากิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีความมั่นใจ แล้วก็มวลคราบน้ำมันไม่ได้มีมากเหมือนเมื่อคราวที่แล้วที่มีนับแสนลิตร ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตันเท่านั้น แล้วก็กระจายเป็นหย่อมๆในคราบบางๆ ซึ่งจะสามารถใช้สารเคมีในการกำจัดได้
ขณะที่แนวทางในการขจัดคราบน้ำมันนะครับทาง เอส พี อาร์ ซี ได้ใช้เรือ แปด ลำในการฉีดพ่นสารเคมีขจัดคราบน้ำมันพร้อมกับประสานเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ มาช่วยโปรยสารเคมีขณะที่ทางกองทัพเรือเองนะครับกรมเจ้าท่ากรมควบคุมมลพิษก็จะใช้แนวทางเดียวกันครับก็คือการฉีดพ่นสารดิสเพอร์แซนเพื่อให้คราบน้ำมันเนี่ยจมลง สิบถึงยี่สิบ เมตรซึ่งช่วงค่ำวันนี้ครับสามารถควบคุมปริมาณคราบน้ำมันให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะครับโดยยังมีปริมาณน้ำมันอยู่ในทะเลเนี่ยราวๆ ห้าจุดสาม ตันหรือว่าประมาณ หกพันห้าร้อย ลิตรด้วยกันนะครับ ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับจิสด้า มีการเปิดเผยภาพดาวเทียมออกมานะครับก็ชี้ให้เห็นในรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะ
ว่าคราบน้ำมันเนี่ยลอยอยู่เป็นกลุ่มก้อนกลางอ่าวมาบตาพุดครับ โดยจากการสำรวจคำนวณเป็นตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยก็คิดเป็นพื้นที่ สิบเอ็ดจุดหกห้า ตารางกิโลเมตรครับหรือว่าประมาณ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ไร่หรือกว่า สอง เท่าของเกาะเสม็ดนะครับ โดยคราบน้ำมันดังกล่าวนี้ห่างจากชายฝั่งทะเลของอำเภอเมืองระยองไปประมาณ สิบหก กิโลเมตรครึ่ง โดยจากการตรวจสอบทิศทางลมครับบริเวณอ่าวมาบตาพุดด้วยแบบจำลอง Global Forecast System นะครับจิสด้านั้นพบว่าตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด ปรากฏว่าลมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ นั่นหมายความว่าคราบน้ำมันอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งเมืองระยองชายหาดแม่รำพึงและชายหาดใกล้เคียงได้นะครับ ขณะที่อาจารย์ศักดิ์อนันต์ประทองอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ อาจารย์ท่านได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยต้องรีบขจัดคราบน้ำมันก่อนที่ลมมันจะพัดพาเข้าไปสู่ชายฝั่งเพราะว่าคราบน้ำมันที่ติดบริเวณชายหาดและโขดหินนั้นมันจะจัดการได้ยากกว่าน้ำมันที่อยู่ในทะเล แล้วถ้าน้ำมันมันยิ่งเกาะนานก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำแล้วก็รวมไปถึงคุณภาพน้ำด้วย ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ระบุว่าแผนต่างๆที่ทางภาคเอกชน แล้วก็ภาครัฐดำเนินการนั้นเป็นเพียงการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นนะครับในระยะยาวเนี่ยจำเป็นต้องศึกษาครับว่าเหตุการณ์นี้มีผลกระทบต่อระบบนิเวศใต้ทะเลปะการังสิ่งแวดล้อมในพื้นที่หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ่ายในขณะนี้ที่ใช้ในการกำจัดไม่ให้น้ำมันอยู่บนผิวหน้าน้ำทะเลนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ผลในระยะยาว สาม ปีจากนี้ไป ห้า ปีจากนี้ไป น้ำมันทั้งหลายที่จมลงสู่ใต้ทะเลที่จับเป็นก้อนโดยสารที่เรากำลังสเปรย์อยู่ในขณะนี้นั้น จะมีผลกระทบอย่างไรในระยะยาวกับสิ่งแวดล้อม หรือว่าระบบนิเวศใต้ทะเลบ้าง สิ่งเหล่านี้บริษัทเองนะครับจะต้องมีกองทุนในการที่จะรับผิดชอบในระยะยาวด้วยเช่นกัน ไม่ใช่เพียงแค่พอกำจัดน้ำมันออกจากสายตาพี่น้องประชาชนในขณะนี้แล้วปัญหาจะจบไป
อย่างที่บอกตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาไปก่อนในเบื้องต้น
ค่ะ
ในระยะสั้นระยะยาวก็ต้องว่ากันไปทีนี้ในอีกด้านหนึ่งครับก็มีเรื่องของข้อกฎหมายถูกพูดถึงว่าถ้าในแง่ของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยจะสามารถเอาผิดกับทางบริษัท เอส พี อาร์ ซี ได้หรือไม่ โดยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าตรงนี้ขอไปศึกษาในรายละเอียดก่อนนะครับแต่ว่ายืนยันว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริษัทผู้ก่อมลพิษก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในค่าเสียหายต่างๆขณะที่ล่าสุดครับผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ท่านเปิดเผยว่าปฏิบัติการตลอดทั้งวันได้ใช้สารเคมีเพื่อกำจัดคราบน้ำมันให้ย่อยสลายตอนนี้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะครับแล้วก็ประเมินว่าสถานการณ์นั้นสามารถควบคุมได้และยืนยันว่าจะไม่มีการพัดคราบน้ำมันเข้าชายฝั่งทะเลหรือส่งผลกระทบต่อสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลรวมทั้งจะสามารถควบคุมสถานการณ์และกำจัดคราบน้ำมันได้ในวันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ติดตามกันต่อเพราะว่าถ้าดูจากข้อมูลของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ก็มั่นใจว่าณวันนี้น่าจะสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้น
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้สามารถควบคุมพื้นที่ของของน้ำมันที่รั่วไหลออกมาแต่ว่าปัจจัยหนึ่งอย่างที่จิสด้าได้ให้ข้อมูลว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เรื่องของลมที่มันเปลี่ยนทิศเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาได้
อืม คือถ้าควบคุมได้เร็วเนี่ยอันนี้ก็ปัญหาก็จะน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้าควบคุมได้ไม่ดีพอเนี่ยปัญหามันก็จะลุกลามเข้าไปถึงชายฝั่งเมื่อไหร่ตรงนั้นแหละการกำจัดยากนะครับ
ครับ อืม ครับ